ซันพานุซุปเปอร์สตาร์คนเก่งของเรา เริ่มชีวิตในวงการบันเทิงด้วยการเป็นนักร้อง เขาพูดเสมอว่าเขารักการร้องเพลง แต่ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่า การร้องเพลงไม่ใช่สิ่งเดียวที่เขารัก ซันยังสร้างตำนานรักกับผู้หญิงนับไม่ถ้วน แต่น่าเสียดายที่ความรักของซันต้องกลายเป็นรักล่ม จนเขาได้ฉายานักร้องไตรมาสเพราะไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนครองใจซันได้เกิน 3 เดือน ซึ่งเราต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่า รักครั้งนี้จะล้างอาถรรพ์ฉายานักร้องไตรมาสให้กับซันได้หรือไม่
เอาหน่าพี่ฟ้า ผมออกมาขับรถเล่นนิดเดียวเองพี่ ผมทำตามที่พี่ฟ้าบอกทุกอย่างเลยครับ ไม่ไกลหรอกแถวมอเตอร์เวย์พี่ รู้แล้วครับพรุ่งนี้7 โมงเช้าครับ เดี๋ยวผมหาอะไรกินแถวนี้ก่อนนะพี่ สวัสดีครับ
ขอโทษค่ะ คุณไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวฉันเก็บของให้นะคะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณทำอะไรอะคะ
เปล่าครับคือผมไม่รู้ว่าคุณ
ฉันตาบอดค่ะ
เดี๋ยวครับนี่คุณเป็นนักเขียนเหรอ
ทำไมคะ เขาอนุญาตให้คนตาบอดขายลอตเตอรี่อย่างเดียวเลยไง
ไม่ใช่คือผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นผมแค่แปลกใจว่า
แต่น้ำเสียงคุณดูถูกมาก
งั้นเอาใหม่ โอ้พระเจ้าคุณเป็นนักเขียนได้เหรอเนี่ยแต่ที่คุณตาบอดอะ
อันนี้คุณประชด
ต้องให้ผมทำน้ำเสียงไงครับคุณถึงจะพอใจ
มันไม่ได้อยู่ที่น้ำเสียงหรอกนะคะ มันอยู่ที่จิตใจ ถ้าคุณจิตใจดีน้ำเสียงคุณก็ออกมาดีเองแหละ
นี่คุณฟังรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ฉันแค่ตาบอดนะคุณฉันไม่ได้ไร้ความรู้สึก จริงๆฉันรู้อะไรมากกว่าที่คุณคิดตั้งเยอะ
งั้นคุณลองบอกมาสิว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับตัวผมอีก
ฉันก็ไม่รู้อะไรมากหรอกนะคะ ก็แค่คุณเป็นคนเจ้าอารมณ์เพราะฉันได้ยินเสียงคุณถอนหายใจ คุณเป็นคนใจร้อนเพราะคุณก้าวเดินถี่ และคุณก็เป็นคนชอบเอาชนะ เพราะไม่ว่าจะถูกหรือจะผิดคุณก็ต่อปากต่อคำเอาไว้ก่อน
ใครบอก ผมแค่อยากหาเรื่องคุยกับคุณนะฮะ
แล้วคุณก็เป็นคนกระล่อนด้วย
เดี๋ยวสิ คุณไม่อยากรู้เหรอว่าหน้าตาผมเป็นยังไง
คุณคิ้วเข้ม ตาลึก จมูกโด่ง ปากบาง
หล่อใช่ไหมล่ะ
หลงตัวเอง ไหนมีถึงห่างเลยป่ะ ขึ้นชื่อผู้ชายร้ายจริงขอเตือนผู้หญิงให้ระวัง
ลงท้ายผู้หญิงเยอะจังชอบหน่อยหน่อยหน่อยนักลุ่มใจ ยังงงงว่าหญิงและชายคู่กันได้อย่างไร เห็นต่าง
คิดตาม
แต่ยังเป็นคู่กัน
หญิงก็อยากผู้ ชายก็อยาก
เหมือนตรงกันข้ามเหมือนน้ำกับไฟ
ผู้ชายเจ้าชู้เอาแต่หาคนที่ชอบ
ผู้ชายเจ้าชู้เพราะยังไม่เจอที่ใช่
เลยรักหลายหน
แต่ทีละคน
คนละวันใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่คงยุ่งต้องสับรางรถไฟ
ยิ่งกว่าใช่เธอมันหัวลำโพง
ผู้หญิงก็อยากผู้ชายก็อยาก
ผู้ชายชอบอ้างแก้ตัวไม่สิ้น
ผู้หญิงจับผิดไม่ค่อยจะดูเหตุผล
ผู้หญิงจับได้ผู้ชายก็คอยแต่ดิ้น
ก็จนขาดแคลน
ระวังจะเดี้ยง
ปากดีซะจริง
ผู้ชายชอบแถชอบทำเป็นกลิ้ง
แต่ผู้หญิงชอบเถียงเถียงได้ทุกเรื่อง
ขึ้นชื่อผู้ชายร้ายจริงขอเตือนผู้หญิงให้ระวัง
ลงชายผู้หญิงเยอะจังชอบต่อยหน่อยหน่อยนักลุ่มใจ ยังงงงว่าหญิงและชายคู่กันได้อย่างไร เห็นต่าง
คิดตาม
แต่ยังเป็นคู่กัน
ผู้หญิงเผลอปุ๊บผู้ชายรู้ปั๊บมือไม้ขยับเขาไปโอบเขาก่อน
ถ้าเกิดไม่รักเขาก็อาจถลายเขาก็มาพิงไหลฉันก็ต้องประคอง
เป็นห่วงคนโน้นเป็นห่วงคนนี้ความจริงเธอกระล่อน
เธออิจฉาอิจฉาเขาจนตาร้อนอยากจะมีแฟนกันล่อนบ้างใช่ไหม
บ้า
ผู้จริงอย่างเธอดีแต่ปากแข็ง
ผู้ชายอย่างเธอเพลอเป็นได้ใจ
ผู้จริงอย่างเธอมองในแง่ร้าย
ผู้ชายอย่างเธอน่ะตัวอันตราย
และผู้ที่ได้รับรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมปีนี้ได้แก่ ซันพานุองศาแสงค่ะ
ผู้หญิงนั้นเก็บผู้ชายนั้นกล้าจับมือมองตาซาบซ่าไม่น้อย
ฉันก็คิดจะปลดแต่มือเขาไม่ปล่อย
จับนานอีกหน่อยจะจับถึงตรงไหน
คิดเล็กคิดน้อยเธอคอยคิดบ้าง
ผู้หญิงไม่คิดง่าย
แต่ผู้หญิงบางคนก็ไม่ยากรู้ไหมก็แอบเหน็บเบอร์ให้ตอนที่จับมือกัน
ขึ้นชื่อผู้ชายร้ายจริงขอเตือนผู้หญิงให้ระวัง
ลงชายผู้หญิงเยอะจังชอบต่อยหน่อยหน่อยนะกลุ้มใจ
ผู้ชายอย่างเธอดีแต่ตรงแก่ตัว
ผู้หญิงอย่างเธอดีที่ตรงชอบมัว
ไม่จริง
ไม่จริง
หยุดเถอะ
เธอมาลองดูฉันถ้าเธอไม่กลัวจะติดใจ
เธอมันเป็นคนหลงตัวเอง
กลัวรักฉันใช่ไหม
คืนใจ
เสียวใจ หวั่นใจจะคู่กัน